สนใจทักได้เด้อสตาร์เล็กเข้าใหม่ สิบสองที่นั่ง สภาพนางฟ้า สภาพงามๆจักดีแอร์เย็น ส่งล่างร้อยเด้อลูกค้า อ่า ใครสนใจทักทายได้ เอกสารครบ รถงามๆใหม่ๆรถนี่ สตาร์เล็ก ราคาแสนปลายๆเนาะ ตัวนี้ สนใจเข้ามาเบิ่งตัวจริงได้เลย รถอยู่สะหวันนะเขตเด้อ สภาพนางฟ้าช่วงล่างลอย เบิ่งเลยส่งหลอกส่งล่างงาม งามแฮงอีก ส่งล่างลอยเด้อลูกค้าเด้อ สนใจเข้ามาเบิ่งได้ อ่า รถอยู่ร้านบีเคลูกค้า สนใจเข้ามาเบิ่งได้เนาะ มาสอบถามได้ ระบบราคา เดี๋ยวจะให้เบิ่งด้านในนะบัดนี้ ด้านในงามๆเลยด้านใน สภาพด้านใน นี่ เบาะเป็นขุมหนังหมดเลยเบาะฮะ เป็นเบาะหนังสีครีมงามๆโดดลูกค้า จักดีแอร์เย็น แอร์เย็นจะจ่อย ตับหลอกตับโลงามหมดนะ คักระบบพื้นระบบไฟเพดอกเพดานได้หมด ขับมาเบิ่งเลยเด้อ รถปีสองพันห้าเด้อรถเด้อ รถปีสองพันห้าสนใจทักทายเฮาได้ โอ้งามแฮงรถคันนี้ ใครได้ไปบ่ผิดหวัง ส่งล่างคันสี่ร้อยเด้อ นี่ เบาะเบิ่งเอา เบาะทางในงามๆครบ ตั้งนั่งครบ สิบสองที่นั่งลูกค้าเด้อ เอี่ยม ระบบฟืนระบบไฟได้เบิด นี่ รถตีสูง ใครได้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนลูกค้า ระบบพร้อมออกพร้อมแอร์โอเคครบเบิดนะ พร้อมใส่งาน พร้อมใส่งานเด้อลูกค้าเด้อ อ่า สนใจก็ทักทายตามเบอร์โทรได้เด้อ งามใหม่ๆ อ่าขอบใจที่เข้ามาเบิ่ง